สวัสดีครับผมเออริยพลจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวอังคารย้ายในเดือนตุลาคมส่งผลตั้งแต่วันที่ 21 ตุลายาวไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมครับจะมี 3 ลัคนาราศีใดเฮงบ้างเรามาฟังกันเลยครับเฮงแรกนะครับก็คือลัคนาราศีกันย์ครับเพราะว่าดาวอังคารหรือหมายเลข3เนี่ยนะครับย้ายเข้ามาในช่องการเงินครับแปลว่าเงินของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับแล้วก็มาด้วยความขยันนะมาจากการลงแรงนะการทำงานเนี่ยนะครับนะทำให้ มีเงินไหลเข้ามาเนี่ยอย่างมากมายเลยนะโดยเฉพาะเนี่ยการทำงานร่วมกับเพศชายนะใครที่เป็นเพศชายนะก็ตรงช่วงนี้เราก็ไปโฟกัสหรือว่าไปทำงานร่วมกับเขานะก็มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะนะครับแต่ก็ระวังด้วยนะครับว่าได้เงินมาเยอะอาจจะใช้เยอะด้วยเหมือนกันนะตรงนี้ก็ต้องรัดกุมรอบคอบนะครับถ้าได้มาแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับก็มาฝากผมไว้ก็ได้นะหรือว่าถ้าไม่อยากฝากผมนะครับก็ไปหาคนที่ไว้วางใจนะฝากเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นลัคนาราศีแรกนะครับที่เป็นลัคนาราศีเฮงนะเฮงคนที่2ครับก็คือชาวลัคนาราศีธนูครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยก็เข้ามาในช่องโชคลาภนะครับแปลว่าโอ้โชคนี่มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นธาตุลมด้วยนะครับมาแบบปุดปัดปุดปราดนะ ความขยันของคุณเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดโชคลาภให้คุณครับคือคุณทำงานไปเถอะนะอย่าไปคาดหวังนะทำด้วยความขยันตั้งใจเดี๋ยวมันมาเองนะครับแล้วก็พอได้มาเนี่ยก็ระวังนิดนึงว่าจะอยู่กับตัวไม่นานนะเพราะว่าดาวนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้กระเป๋าตังค์คุณเนี่ยครับสั่นนะครับสั่นยังไงครับไม่ใช่สั่นสู้นะครับสั่นที่จะอยากไปซื้อของครับ <laughs> โดยเฉพาะคุณสาวๆนะครับนะก็จะพอได้เงินมาก็แบบ พอดีเลยนะเบอร์กินนะหนังใหม่นะหรือแบบโอ้ชาแนลสักใบไหมหรือว่าหลุยส์วิตตองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือถ้าคุณผู้ชายนะครับอาจจะแบบพอดีเลยกำลังอยากได้โทรศัพท์ใหม่นะมือถือใหม่อะไรพวกนี้นะครับก็ระวังนิดนึงนะก็ป้องกันด้วยการที่วางแผนทางการเงินควบคู่ไปด้วยนะจะได้เงินมาแล้วเนี่ยอยู่กับเรานานๆนะอ่ะเฮงคนต่อไปนะครับก็คือลัคนาราศีกุมครับเพราะว่าจะเข้ามาที่ช่องความเจริญนะดาวอังคารก็แปลว่าความเจริญเนี่ยมาเยือนคุณแล้วนะครับแปลว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณเนี่ยจะมีความขยันหมั่นเพียรเป็นพิเศษนะซึ่งความขยันหมั่นเพียรเนี้ยที่คุณลงแรงไปเนี่ยมันไม่สูญเปล่ามันทำให้คุณเนี่ยได้ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับนำพาความสุขความเจริญมาแก่คุณนะสิ่งที่คุณต้องระวังนิดนึงก็คือระวังคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะพวกหัวหน้างานหรืออะไรเงี้ยนะโดยเฉพาะผู้ชายนะถ้าเกิดสมมุติว่าเขามาแบบ กวนๆนะมาแบบหาเรื่องนะก็เราก็นึกไว้ซะว่าเราดาวดีเราอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักหลบหลีกนะเวลาภัยมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าต้องทำตามดวงนะคือเขาเรียกว่าอะไรบางคนบอกว่าเวลาฟังดวงไม่ดีเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะนั่งรอคอยอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราก็หลบหลีกได้นะครับเราก็ต้องป้องกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น3ลัคนาราศีเฮงนะทีนี้ผมก็อยากจะเตือนนะครับ3เจอเลขอะไรแล้วซวยซ้ำซวยซ้อนก็คือ3เจอ1ครับถ้า3เจอ1เนี่ยซวยซ้ำซวยซ้อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะครับหรือ3เจอ4นะอันนี้เห็นบ่อยมากเลยโดยเฉพาะดารานะพิธีกรนะครับที่3ไปเจอ4นะครับจะพลั้งปากครับพูดอะไรไม่คิดนะครับจนกลายเป็นกระแสดราม่านะครับวันนี้เราก็ต้องระวังถ้า3มาเจอ4เนี่ยจะปากเสียเป็นพิเศษนะพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าปากสุนัขนะปากปีจอนะไปแปลเอาเองอันนี้พูดแบบสุภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังปากนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เตือนไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเจอกับเลขอะไรนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE @ซินแส ZINZAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น30วันนะครับ โดยใส่โค้ดซินแสว่า456นะครับนะใส่456ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี30วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับทีนี้บางคนกังวลว่าเอ้ยแล้วพอหมดวันแล้วถูกตัดเงินหรือเปล่าอันนี้บอกให้สบายใจได้เลยนะครับเพราะไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะ ระบบไม่ขอชื่อไม่ขอนามสกุลไม่ขอชื่อเล่นไม่ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ขออีเมลไม่ขอบัตรประชาชนไม่ขอบัตรเครดิตตัดเงินคุณไม่ได้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคุณใช้ Facebook คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Facebook คุณใช้ Instagram คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Instagram ถามว่า Facebook มาตัดเงินคุณไหมไม่ได้ไงถูกไหมนะเผลอๆ Facebook ได้ข้อมูลมากกว่าอีกนะเพราะคุณใส่ชื่อด้วยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ 100% นะครับไม่มีระบบไหนในโลกนี้หรอกครับที่จะไปตัดเงินคุณจากวันเดือนปีเกิดได้นะครับงั้นใช้ไปเลยแล้วดูไปเลยนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทุนเดิมของคุณมีเลขอะไรอยู่แล้วดาวที่ผมพูดถึงเนี่ย จะย้ายเวลาไหนระบบก็จะมาเตือนด้วยนะครับคุณก็จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่หลงลืมนะครับแล้วก็จะได้ ป้องกันตั้งรับได้นะครับกับชีวิตนะ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add Line @GalaxyApp เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา